สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น บานเปิดยูโรโปรไฟล์นะครับกรอบ 10 เซนนะครับ ของ SMARTPLUS นะครับ เป็นประตูนะ นี่ใช้บานพับ hinge นะครับบานพับ hinge ยึดข้าง 3 ตัวนะครับ กรอบวงกบนะครับ กรอบวงกบก็จะเป็นวงกบไม้นะครับ มีบางใบนะครับหนาๆอย่างนี้นะครับ มีร่องซีกูปนะครับไว้ใส่อุปกรณ์ ตัวรับล็อกนะครับ เพิ่ม นะครับ อันนี้เป็นตลับกุญแจนะครับ ตลับกุญแจเนาะ อันนี้จะเป็น multi-point lock นะครับ อันนี้ก็จะเป็น one way นะครับ one way คือยกขึ้นแล้วไปทางเดียวนะครับ สองทางก็จะฉีกขึ้นลงนะครับชูดออกนะครับ นี่ก็ปิดล็อกปุ๊บ ล็อกปุ๊บยกขึ้นนะครับ ก็ล็อกทีก็ดึงตัวออก แน่นหนาครับแข็งแรง โอเคครับ ขอบคุณนะครับ